สำหรับรถพับ Panasonic ล้อหน้าไซส์ 18 ล้อหลังไซส์ 20 นิ้ว ตัวนี้จะมีเกียร์มา 6 เกียร์ด้วย แบตเตอรี่ก็สามารถที่จะถอดชาร์จได้นะครับรุ่นนี้ที่เป็นรุ่นที่ขายดีเลย มาดูกันว่ารถคันนี้พับยังไงนะครับรถเนี่ยวันนี้ผมไม่รีวิวเรื่องของการใช้งานนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำระบบ รถนะครับสามารถที่จะพับคอได้ โดยการที่หมุนแบบนี้เปิด แล้วก็พับคอแบบนี้ หรือจะพับกลางอีก step หนึ่ง เลื่อน อันนี้คือพับกลาง นะครับ นี่คือพับแล้ว ตอนนี้มีกันมา 3 คันนะครับ แล้วก็ 3 สีอลูมิเนียม สีม่วง อลูมิเนียม สีทอง และสีน้ำเงิน อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ได้ทำบิดนะครับทำบิดก็สไตล์ BJP เหมือนเดิมก็คือ 3 ระบบ วันนี้เอามาให้ดูก่อน 3 สไตล์ เอาแล้วครับ มาแจ้งราคากันสำหรับรถรุ่นนี้ ออปชั่นเต็มๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกตัดไฟ ไฟหน้ามีสวิตช์เปิดปิดไฟ และปั่นระบบไฟฟ้า บิดคันเร่งได้เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ 36 โวลต์อยู่ที่ 17,400 บาท มีให้เลือก 3 สีลูกค้าท่านใดชอบสีไหนแจ้งก๊อฟได้เลยนะครับ วันนี้ผมรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ